วันอาชีพ อาชีพคืออะไร อาชีพ หมายถึง การทำกิจกรรม การทำงาน หรือการประกอบการที่ไม่เป็นโทษแก่สังคม และมีรายได้ตอบแทน โดยต้องอาศัยแรงงาน ความรู้ ทักษะ อุปกรณ์ เครื่องมือ และวิธีการที่แตกต่างกันไป ซึ่งแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง อาชีพอิสระ สอง อาชีพรับจ้าง อาชีพอิสระ อาชีพอิสระคือ อาชีพทุกประเภทที่ผู้ประกอบการดำเนินการด้วยตนเองหรือเป็นกลุ่ม ไม่ต้องใช้คนจำนวนมาก อาชีพรับจ้าง อาชีพรับจ้างคือ อาชีพที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของกิจการ โดยตัวเองเป็นผู้รับจ้างทำงานให้ และได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าจ้าง หรือเงินเดือน วันอาชีพ วันอาชีพเป็นกิจกรรมแนะแนวหมู่ จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนได้รับข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับอาชีพ จากบุคคลที่ทำงานในด้านนั้นโดยตรง และเป็นโอกาสที่ผู้เรียนได้ซักถามข้อสงสัยเกี่ยวกับอาชีพ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนได้วิเคราะห์ความสามารถ ความถนัด และความสนใจของตนเอง เพื่อตัดสินใจเลือกอาชีพในอนาคต นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนได้วางแผนการประกอบอาชีพ รวมไปถึงเป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพที่สุจริต และเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนไปรับบริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอาชีพมากขึ้น
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับงานวันอาชีพ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอาชีพไหนนะคะ สามารถมาค้นหาตัวเองได้ที่บูธของเราเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบค้นหาอาชีพนะคะ ก็คือสามารถกดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
พี่คะพอดีเมื่อสักครู่หนูได้ไปทดสอบอาชีพมาแล้วค่ะหนูเหมาะกับอาชีพครูพี่มีคำแนะนำยังไงเอ่อเกี่ยวกับครูไหมคะ
อ๋อเกี่ยวกับอาชีพนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ให้แผ่นพับไปดูก่อนเนาะเดี๋ยวพี่เล่ารายละเอียดให้ฟังนะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับอาชีพครูนะคะ อาชีพครูก็คืออาชีพที่ถ่ายทอดความรู้ด้วยวิธีการสอน หรือว่าการจัดการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้มนุษย์เนี่ยเกิดการเรียนรู้แล้วก็มีการพัฒนาศักยภาพของตนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ซึ่งเราสามารถจำแนกอาชีพครูได้หลายประเภทนะคะ ก็อาจจะแบ่งตามลักษณะการสอนแล้วก็ลักษณะของสังกัดค่ะ ก็จะมีครูที่อยู่ในสังกัดโรงเรียนสามัญ ครูที่อยู่ในสังกัดโรงเรียนหรือว่าสถาบันการศึกษาสายอาชีพหรือว่าสายอาชีวะนะคะ แล้วก็มีครูนอกสังกัดค่ะ สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะประกอบอาชีพครูนะคะ ในข้อแรกเลยเนี่ย เราต้องจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีขึ้นไป ในคณะครุศาสตร์หรือว่าคณะศึกษาศาสตร์นะคะ ข้อที่สอง เราจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพครู ซึ่งใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ย ก็จะเป็นหลักฐานที่ออกให้กับผู้ที่มีคุณสมบัติตามมาตรฐานความรู้และก็มาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพที่ครุสภารับรองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ต้องมีความรู้ มีความชำนาญ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องตามวิชาที่ตนถนัดค่ะ มีความศรัทธาต่อวิชาชีพ และการแสวงหาความรู้ ชอบการสอน มีความซื่อสัตย์สุจริต รักเด็ก แล้วก็มีจิตใจอบอ้อมอารีค่ะ สำหรับความก้าวหน้าในอาชีพครูนะคะ ความก้าวหน้าในอาชีพนี้จะได้เลื่อนไปตามลำดับขั้นตอนที่ทางราชการได้กำหนดไว้ค่ะ ทั้งในเรื่องของอัตราเงินเดือน แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงาน ซึ่งก็อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆด้านนะคะ เช่นจำนวนปีที่เรารับราชการ หรือว่าคุณวุฒิการศึกษาที่เราจบมาค่ะ เมื่อเราบรรจุครั้งแรกนะคะ เราจะบรรจุในตำแหน่งครูผู้ช่วยค่ะ หลังจากผ่านช่วงทดลองงาน สอง ปีนะคะ เราก็จะได้รับแต่งตั้งเป็นครูคศหนึ่ง จากนั้นก็จะเลื่อนเป็นคศสอง คศสาม คศสี่ หรือว่าคศห้า ตามลำดับนะคะ โดยการเลื่อนวิทยาฐานะเนี่ย เขาก็จะมีคุณสมบัติที่กำหนดไว้ค่ะ ส่วนในเรื่องของอัตราค่าจ้างนะคะ ในช่วงเริ่มต้น อัตราค่าจ้างจะแบ่งออกตามระดับการศึกษาค่ะ ครูผู้ช่วยที่มีคุณวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร สี่ ปีนะคะ จะได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้ามี คุณวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร ห้า ปี จะได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ แต่ถ้ามีวุฒิปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกนะคะ เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ
โอเคค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการพาชมงานวันอาชีพขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ